Superstar Idol Awards 2026 เวทีอันทรงเกียรติที่รวมเหล่าไอดอลคนบันเทิงเอาไว้อย่างคับคั่ง ร่วมโหวตร่วมเชียร์ไอดอลในดวงใจ ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2569 รางวัล Best Series of the Year F1 สลักรักในแสงจันทร์ ทางช่อง ONE31 F2 คมเดือน ทาง Monomax F3 ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ ทางช่อง ONE31 F4 RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่า ทางช่อง 3 HD F5 สิงสาลาตาย ทางช่อง ONE31 F6 MOUSE ทางช่อง TrueID F7 ทำนายทายทัพ ทางช่อง GMM25 F8 เขมจิราต้องรอด ทางช่อง ONE31 โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ MAYA TV คูปอง Big Vote 1ใบโหวตได้ 50 คะแนน วิธีการสั่งซื้อคูปอง สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Line Official โดยแอดไลน์จาก QR Code ที่แสดงอยู่นี้โหวตผ่านระบบ ONLINE ที่เว็บไซต์ www.maya-channel.com สามารถโหวตได้จากทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook MAYA TV และช่องทางโซเชียลต่างๆของ MAYA TV และ Maya Hot News รับชมการถ่ายทอดบรรยากาศงานทางช่องอมรินทีวี ร่วมโหวตร่วมเชียร์ไอดอลในดวงใจ ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2569